เปิดเท่าไหร่นะสี่
สี่พัน
เน็ตได้เท่าไหร่พี่อันนี้เป็นอ่าหลวงปู่หมุนเสกปีสี่สอง ได้เท่าไหร่วะซับลำใหญ่
สามห้า เน็ต
เน็ตเลยเหรอ
ครับ
สามพันไม่ได้เหรอ ซื้อให้พี่มาแล้วนี่ก็ป่วย เดือนหนึ่งยังปูโต๊ะพี่เปิดเท่าไหร่
พี่โตเอาสิบห้า
นี่ปูโต๊ะนะพี่เขามา ปูโต๊ะสิบห้าราคาตอนนี้ไม่ถึงเลย ถ้าตอนนี้ไม่ถึงก็ได้ก่อนได้ถ้าก่อนซื้อเลยไม่ต่อ จริงเพราะล่าสุดผมขายไปเห็นไหมในคลิปอ่ะ
ครับ
ขายไปองค์ละแปดซื้อมาองค์แปดพันห้าขายไปองค์เก้าพัน เปล่าแต่ตอนนี้มันซื้อได้ไม่ถึงถ้าแต่ก่อนเนี่ยมันถึงตอนนี้ลงมัน drop หน่อยแต่เป็นพวกที่ขึ้นจะเป็นพระปิดตาเออถ้าซื้อกันได้ นี่หลังนะ เน็ตเลยพี่ ผมก็ไม่อยากต่อเยอะ
อันนี้ก็เปล่ามาผมต้องพาไป
มาต้องโทรถามเขาก่อนก็ได้
อันนี้ที่สอง
อันเนี้ย สักหมื่นหนึ่งพันได้ไหม อ่าลองดูเพราะว่าตอนนี้มันลงพี่ลองเช็คราคาได้อ่าอย่างอย่างอันเนี้ยผิวเป็นเรื่องผิวเลย
ครับ ครับ
พี่ก็น่าจะรู้อยู่หรอกเออพี่เล่นพาพี่รู้อยู่แล้ว อย่างเงี้ยมันมันราคานั้นมันไม่ได้เลย
ครับ
ผิวอะแต่ทองเข้าใจพี่ทำมาหมื่นกว่าบาท เป็นพระ หย่อนเยอะเป็นบล็อกบล็อกเดือนเนาะ
ครับ
อย่างเงี้ยพี่เปิดราคานั้นไม่น่าจะได้ ถ้าอย่างเงี้ยซื้อกันเลยก็ ตีอยู่ประมาณสิบห้า สิบห้านี่ซื้อดีนะ
ครับ
เพราะว่าพระเปล่าถ้ามันสภาพเนี้ยเราขายเราต้องบอกลูกค้า อยู่แล้ว
ครับ
อยู่ที่พี่เลย อ่าลองโทรดูพี่ถ้าได้ก็เช่าไว้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้ได้เสียกันพี่เขาก็มาแบ่งให้นะครับที่บ้านนะครับเป็นชุด ชุดหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยนะครับลองดูจะได้อะไรกัน ขาหย่อนเยอะเอาจริง
ครับ
หย่อนเยอะมากครับแม่น้ำคู นี่เป็นปกปู่โต๊ะ
ครับ ครับ
ลองดูแล้วกันพี่ ไงบ้างพี่
เขาพอขาดทุน
มันก็ต้องขาดอยู่แล้วถ้าพี่เขาซื้อในราคาที่มันนะเนี่ยนะ
ครับ
แต่ถามว่าก็อยู่ที่ พี่เลยถ้าซื้อผมก็ถ้าขายผมก็ซื้อถ้าไม่นี่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันเพราะพี่ต้องเข้าใจว่าตลาดถ้ามันขึ้นผมก็ซื้อแพง แต่ถ้าแต่อยู่เนี้ยผมบอกนะขายยากถ้าถ้าไปเจอในสนามเลยนะอันนี้เราคุยตรงๆพี่เขาซื้อไม่ข้ามหมื่นนะเนี่ย ผมบอกเลยเอานี้เราความเราเอาความเป็นจริงเลยแต่ผมซื้อให้ที่ดีนี่คือพี่พี่เคยมาขายผมบ่อยผมก็ซื้อแบบเอามือซื้อซื้อพวก สิบห้าเนี่ยผมบอกเลยเดินสนามไม่มีใครซื้อ
ครับ
ผมกล้าพูดเลยอ่าไม่มีใครซื้อราคานี้เขาต่อกันอยู่ประมาณหมื่นบวกลบแน่นอน เพราะพระอยู่ที่ผิวแล้วพระมีลาง
ผมยังว่าอยู่ฟ้าเขาเช็คผิวมาเยอะ
เยอะคุณพี่สองเลยคุณขนาดนี้
ครับ
จริงเราก็เอากันตรงๆเราก็ดูพระเราก็เป็นพระเหมือนกัน ปกก็ได้เดิมแต่ราคามัน drop ตอนเนี้ย ถ้าสิบสามอ่ะไม่ไหวเอาสิบเอ็ดห้าแล้วกันพี่ผมขายได้ประมาณสิบสองอ่ะเบียดมากนะผมขายแบบผมซื้อแบบผมซื้อช่องทางเบียดสุดเลย
ครับ
ผมขายได้หมื่นสองผมซื้อพี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยผมไปต่อได้ห้าร้อยเอาตรงๆเลย
ครับ
อืม คือต้องขายคนคนห้อยด้วยนะถ้าขายเซียนเซียนไม่ซื้อถึงเซียนซื้ออยู่เก้าพัน
ครับ
เก้าพันหมื่นหนึ่งประมาณนี้ แต่นี่เราต้องซื้อให้คนที่เขาเอาไปห้อยไปเก็บอ่ะนะเขาจะเก็บต่อได้เก็บได้ พระขายได้ประมาณหมื่นสองตอนนี้ตรงๆเลยครับขายผมก็ซื้อพี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคือราคาไปต่อได้ห้าร้อยอ่ะ
ครับ
ของผมประมาณนั้นแต่อย่างเงี้ยผมห้าผมกล้าท้าเลยราคานี้ไม่มีใครให้ ราคาที่ผมให้เนี่ย อันนี้ซื้อเพราะพี่เพราะพี่เขามาหาผมบ่อยรู้กันอยู่เออผมก็เลยซื้อเพราะพี่ถ้าเป็นคนอื่นมาไม่ได้นะราคาเนี้ย
ครับ ครับ
คือไม่ได้เกี่ยวว่า ว่าคนอื่นหรืออะไรแต่มันอยู่ที่พระเนาะพี่ก็รู้นะพระมันล้างมาล้างมาเยอะเออ
ครับ
ถ้าพระล้างพระสึกเนี่ยเราตีกันราคาเลทซื้อกันก็รู้กันอยู่มันได้แต่นี่ก็ได้ทองทองก็น่าจะหมื่นอยู่ก็ตีไม่น่าเกลียดถ้าทองเราตอนไปขายมือสองมันก็อีกราคาหนึ่งแล้วมันไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วถ้าขายมือสองอะตอนเนี้ย
ครับ ครับ
ใช่ ซื้อเบียดให้เลยเบียดสุดเลยครับ แต่อย่างพวกกลวยเนี่ยสามพันแล้วกันต่อไว้ เป็นพ่อกลวยนี่เป็นปุ่มหมุนเสกนะ พี ที สองวัดซับลำใหญ่ อ่าลองดูแล้วกันพี่ลองโทรเลยโทรคุยเลยไอ้นี่ ถ้าได้ผมผมโอนให้
เขาบอกสิบสองได้เหรอพี่
ขายได้สิบสองนะพี่ จริง ผมขายได้ประมาณสิบสองลองคุยหน่อยพี่ให้ผมเหลือช่องเลยเถอะเออ
ครับ
ผมผมซื้อดีนะซื้อดีมากแล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับ ครับ
พี่เขาซื้อตอนปีหกศูนย์น่าจะไม่แพงขนาดนี้นะพี่เขาซื้อไปตั้งแต่ปีหกศูนย์นู่นนะ
ครับ
ปีหกศูนย์ช่วงนั้นปกก็อยู่ประมาณ หลักพันเองไม่ได้ไม่ได้เยอะตอนนี้ไม่น่าจะมีกำไรแล้วนะราคาเนี้ย
ครับ น่าจะมาสิบห้ามา
มันจังหวะด้วยพี่จริงๆนะแต่ปูทิมอะไรยังไง
ครับ ทีม
ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันถ้าถ้าไม่โดนก็ยังไม่เป็นไรพี่
พี่ทีมเขาบอก พี่ทีมเขาว่าขาดทุน
ก็ขาดอยู่แล้วถ้าพี่เขาไปซื้อยังไงผมไม่รู้ไอ้ตรงนั้นแต่เราก็ซื้อในตามสภาพมาแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าซื้อกันจริงๆมันซื้อไม่ถึงราคานี้หรอก
น่าจะมายี่สิบกว่าได้ไหมสิบปี
อ้าวแล้วก็คืนไม่ได้เหรอ
มันซื้อมานานแล้วตั้งแต่ปีปี
เออก็ยังว่านะ ปีหกศูนย์นะ
ห้าเก้าประมาณนี้
ปีห้าเก้ารู้เหรอ
น่าจะครับเขาน่าจะซื้อมาตอนนั้นนะ
โอ้โห
ปกเหมือนกัน
อืมแต่ถ้าซื้อมาตอนนั้นทำไมพี่เขาจะซื้อแพงจังเพราะตอนนั้นราคามันสามพันสี่พันเองนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ปีหกศูนย์
ใช่
หกครับปีหกศูนย์
หกศูนย์เหมือนกันอันนี้ก็หกศูนย์แต่ถามว่าถ้าซื้อราคาตอนนั้นเนี่ยพี่พระอยู่สี่พันสามพันห้าเองนะตอนนั้น
ก็น่าจะซื้อกันแบบว่า
เออถ้าอย่างนั้นก็อีกแบบหนึ่งแล้ว
อันนี้พอดีพระอันนี้เป็นพระเฒ่าแก่สงฆ์เนี่ย
อืมแต่ถ้าอย่างเงี้ยพี่เอาตรงๆเลยว่าถ้าสมัยนั้นใช่ไหมสามพันห้าสี่พันอยู่แล้วเราก็ปีหกศูนย์อ่ะหลวงปู่โตยังไม่ได้แพงเลย
ครับ
เออ เพิ่งมาแพงตอนจัมโบ้แต่ก่อนยังซื้อกันสามสี่หมื่นเอง
ครับ
ใช่ แสดงว่าพี่เขาก็คงซื้อพิษเกินซื้อรออนาคตแต่ราคาเนี้ยผมกล้าพูดเลยอ่าตรงๆไม่มีใครให้ราคานี้หรอก
ครับ
อย่างเงี้ยเขาตีกันหมื่นไม่ข้ามเลย จริง ก็อยู่ที่พี่ตัดสินใจอ่ะ
พระเขาด้วย
แล้วเขาบอกว่าไม่ได้
ครับ
อ่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน
แต่นี่ก็ของผม
อ่าของพี่เนี่ยสามพันได้ไหมล่ะ
ครับ
โอเคแบ่งพี่ได้เนี่ยเนี่ยก็สวย นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เก็บได้พี่อันนี้เก็บไว้
ครับ
จริง อันนี้ ถ้าสิบสองถ้าแกเอาเนี่ยมันจะพลิกผมเนี่ยไปไม่ได้เยอะผมซื้อได้นะแต่ราคาผมแบบมันขายไม่ได้ไง
ครับ
มันไปต่อไม่ได้ไง ซื้อมาขายได้ไม่ได้กำไรอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เออ แต่เดี๋ยวผมดูดิสวยไหมมันก็พลิกขึ้นไม่ได้อ่ะพระมันคือทองก็ไม่ได้หนาพี่เข้าใจปะทองก็ไม่ได้หนา เยอะล้างเลยพี่ไม่ได้ทำแบบล้างเลย อย่างเงี้ยได้เดิมโอเคเดี๋ยวราคามันตึงไป สิบสองดูนะโอม โอมสาม เบียดเลย สุดเบียดเลยมันไม่ได้เบียดหรอกมันเต็มเลยถ้าซื้อราคาเนี้ยสิบสองอ่ะ คือผมซื้อราคาผมซื้อผ้านี่ผมซื้อแบบในราคาที่นี่อยู่แล้วอ่ะซื้อในราคาเบียดให้เลยอ่ะ โอ้ นะ สิบสองขายไหมถ้าสิบสอง
ครับ
เขาขายอยู่ใช่ไหมถ้าสิบสอง
ครับ
มันจะได้เป็นหมื่นห้าไม่ใช่อะไรผมจะโอนเป็นหมื่นห้าให้
ครับ
อ่ะไหนๆก็ได้ซื้อแล้วพี่อ่ะจบให้แล้วกันอ่านี่เอาสิบสองก็ได้นี่ซื้อเบียดมากๆเลยบอกเลย ดูแล้วกันผมจะขายได้เท่าไหร่ <laughs> ผมบอกตรงเลยผมขายคิดว่าซื้อซื้อตรงๆเลย
ครับ
โอเคขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมโอนให้มาเดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่เขาก่อนครับได้สองชิ้นโอเคเลย